สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทำกุญแจรถ Chevrolet Captiva นะครับดอกกุญแจหายหมดนะครับรถคันนี้ประมาณปี 13 นะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียน ระบบ IMMO นะครับแล้วก็รีโมทนะครับรีโมทกดใช้งานยังไม่ได้นะครับแล้วก็ ยังสตาร์ท ไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงนะครับ ติดค้างแบบนี้นะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะทำการใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการรีเซ็ตระบบ IMMO นะครับใช้เวลารีเซ็ตประมาณ 12 นาทีนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ไฟตัว IMMO นะครับไฟรูปรถรูปแม่กุญแจติดแดงค้างแบบนี้นะครับ ครบ 12 นาทีก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer ระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับรีเซ็ตสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับกุญแจเก่าที่หายนำมาสตาร์ทรถนำมากดรีโมทไม่ได้นะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับรีโมทใช้งานปกตินะครับรูปทรงรีโมทสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นแบบทรงแท้ตรงรุ่นหรือว่าทรงแบบใหม่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับเสียบกุญแจครับสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานปกติทุกอย่างนะครับไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถเชฟโรเลตนะครับมีทำกุญแจรถหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับสังเกตจากตัวไฟเลี้ยวรถนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ล็อกครับใช้งานได้ปกตินะครับ